สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูน้ำอ้อยนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็จะ เรียนใน อี พี ที่ ยี่สิบสี่ กันแล้วนะคะ เด็กๆ หรือชั่วโมงที่ ยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ เด็กๆ ก็คือเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกเศษส่วนนะคะ เด็กๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ ยากขึ้นมาอีกนิดนึง โดยการที่เราต้องฝึกการวิเคราะห์นะคะ เด็กๆ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ไปเรียนกันได้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาของโจทย์ปัญหากันนะคะ เด็กๆ อยากให้นักเรียนนะคะ ทบทวนการบวกเศษส่วนกับเศษส่วนก่อนนะคะลูก เพราะมันเป็นพื้นฐานในการเอาไปใช้นะคะ พิจารณาค่ะเด็กๆ เศษห้าส่วนหกบวกเศษสองส่วนสามนะคะ เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เด็กๆ สังเกตค่ะ ตัวส่วนเท่ากันไหมลูก ส่วนหกกับส่วนสามนะคะ ตัวข้างล่างเท่ากันไหมคะ ไม่เท่านะคะ เพราะฉะนั้นจะทำการบวกกันไม่ได้นะคะ เราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ เด็กๆ ค่ะ วิธีทำนะคะ เศษห้าส่วนหกบวกเศษสองส่วนสามเท่ากับเศษห้าส่วนหกบวก สองคูณสองส่วนด้วยสามคูณสอง ทำไมต้องคูณสองคะ เพราะเราต้องการทำให้ตัวส่วนหรือตัวข้างล่างเท่ากันนะคะ เด็กๆ โดยการทำให้ตัวส่วนนี้เท่ากับหก หาผลคูณค่ะ เฉพาะตัวสีฟ้านะคะ เด็กๆ สองคูณสองได้สี่ใช่ไหมคะ ส่วนด้วยข้างล่างใช่ไหมคะ สามคูณสองเป็นหกใช่ไหมคะลูก เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวส่วนเท่ากันหรือยังคะ หกเท่ากับหกหรือยังคะ เท่าแล้วนะคะ ถ้าตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะ เราสามารถนำตัวเศษหรือตัวที่อยู่ข้างบนมาบวกกันได้เลยนะคะ เด็กๆ เราก็จะได้บรรทัดถัดไปเป็นห้าบวกด้วยสี่ทั้งหมดส่วนด้วยหกนะคะ เด็กๆ ห้าบวกสี่เป็นเก้าใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นว่า คำตอบที่ได้ตรงนี้เป็นเศษเก้าส่วนหกนะคะ ถามว่าเราตอบเลยไหมคะเด็กๆ ยังนะคะ เรายังไม่ได้ตอบเลย เราจะใช้วิธีการตัดทอนนะคะ โดยทำตัวเลขให้น้อยลง และอาศัย เลขสามนะคะ สามนะคะ เป็นการตัดทอนให้ตัวเลขน้อยลงนะคะ สามคูณอะไรได้หกคะ สามคูณสอง สามคูณอะไรได้เก้า สามคูณสามนะคะ เด็กๆ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะเห็นในบรรทัดถัดไปนะคะ ได้เป็น เศษสามส่วนสองนะคะ ถามว่าตอบเลยไหม ก็ยังอีกนะคะ เพราะตรงนี้ยังอยู่ในรูปเศษเกิน เราต้องทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละก่อน สองคูณอะไรได้สามมีไหมคะ ไม่มี ต้องใช้สองคูณหนึ่งเป็นสองนะคะ เพราะว่าสองคูณสองมันได้สี่ใช่ไหมคะเด็กๆ มันเกิน เราก็จะใช้ไม่ได้ เราก็จะใช้สองคูณหนึ่ง ได้สองนะคะ แล้วเศษอีกเท่าไหร่ถึงจะเท่ากับสามคะ บวกเพิ่มอีก หนึ่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่เราได้ในข้อนี้ก็จะได้เป็น หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ เราได้ทบทวนความรู้เดิมในการบวกเศษส่วนกับเศษส่วนแล้วนะคะเด็กๆ แล้วเราก็จะเอาความรู้ตรงนี้แหละ ไปเรียนในเรื่องของโจทย์ปัญหากันนะคะเด็กๆ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะเข้าไป เรียนเนื้อหาเรื่องโจทย์ปัญหาการบวก เศษส่วนกันนะคะเด็กๆ ค่ะ พิจารณาการแก้โจทย์ปัญหานะคะ คุณครูก็มีโจทย์มาให้ดังนี้นะคะเด็กๆ แม่ซื้อพริกขี้หนูเศษหนึ่งส่วนสี่กิโลกรัม ซึ่งน้อยกว่า พริกชี้ฟ้าเศษสามส่วนสิบ กิโลกรัมนะคะ แม่ซื้อพริกชี้ฟ้ากี่กิโลกรัม เขาบอกว่าน้อยกว่านะคะเด็กๆ น้อยกว่านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณครูก็ขอถามก่อนนะคะ ว่าโจทย์ที่เขากำหนดให้มาตรงนี้เป็นอย่างไรนะคะอ๋อลืมชี้แจงอีกนิดนึงนะคะ โจทย์ข้อนี้นะคะ อยู่ในหนังสือสสวทนะคะ เด็กๆ หน้าที่ สี่สิบแปด นะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจหรือมองอ่านในในจอเนี่ยอาจจะไม่ชัดเจนหนูอาจจะไปเรียนหรือไปดูโจทย์ที่หน้า สี่สิบแปด ได้นะคะเด็กๆ ค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามในข้อนี้นะคะ เด็กๆ โจทย์ถามอะไรลูก โจทย์ถาม แม่ซื้อ พริกชี้ฟ้ากี่กิโลกรัมใช่ไหมคะ นั่นก็คือปริมาณของพริกชี้ฟ้าที่คุณแม่ซื้อไปนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกค่ะเด็กๆ โจทย์บอกอะไรมาบ้าง ค่ะ ก็คืออันดับแรกแม่ซื้อพริก ขี้หนูใช่ไหมคะ เศษหนึ่งส่วนสี่กิโลกรัม และสิ่งที่โจทย์บอกมาครั้งที่สองก็คือซื้อเป็น พริก ชี้ฟ้าน้อยกว่าอขออภัยค่ะ ซื้อพริกขี้หนูน้อยกว่า พริกชี้ฟ้าอยู่เท่าไหร่คะเด็กๆ เศษสามส่วนสิบ กิโลกรัม อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์บอกนะคะเด็กๆ ค่ะ จากโจทย์ เขียนแสดงด้วยภาพ ได้อย่างไรนะคะ เด็กๆสังเกตภาพนะคะที่คุณครูเอามานำเสนอนะคะ พริก ขี้หนูนะคะ เราจะใช้เป็นสีออก สีเหลืองเหลืองส้มๆตรงนี้นะคะ ใช้แทนสัญลักษณ์นะคะแล้วก็ พริกชี้ฟ้านะคะเราก็จะใช้ สีฟ้าฟ้า ทึบๆหน่อยนะคะ ค่ะเราก็จะเห็นได้ว่า แท่ง ที่แสดงสีของพริกทั้งสองชนิดนี้นะคะไม่เท่ากันใช่ไหมคะก็คือ พริกขี้หนูก็จะ สั้นกว่าใช่ไหมคะเด็กๆแล้วก็พริกชี้ฟ้าก็จะยาวกว่า และในส่วนของตรงที่ยาวกว่าตรงนี้นะคะเด็กๆคุณครูทำสัญลักษณ์ไว้ก็คือยาวกว่าอยู่สามจุดขออภัยค่ะเศษสามส่วนสิบกิโลกรัมนะคะเพราะฉะนั้นในโจทย์ข้อนี้นะคะเด็กๆนักเรียนคิดว่าน่าจะเป็นการอะไรคะ การบวกเพิ่มหรือการลบออกคะ อยู่แล้วค่ะเป็นการบวกเพิ่มเพราะ ในโจทย์ต้องการทราบปริมาณของพริกชี้ฟ้าใช่ไหมคะพริกชี้ฟ้าก็คือแถบข้างล่าง ถ้าเราคำนวณทั้งหมดเนี่ย แถบข้างล่างจะเป็นเท่าไหร่นะคะโดยเราอาศัยปริมาณของพริกขี้หนูเข้ามา ช่วยนะคะ ค่ะเราก็จะได้นะคะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะได้เป็น เศษหนึ่งส่วนสี่บวกด้วยเศษสามส่วนสิบนั่นเองนะคะ ค่ะ มีวิธีการหาคำตอบอย่างไรและได้คำตอบอย่างไรนะคะเด็กๆเราก็จะได้นำนะคะเศษหนึ่งส่วนสี่ บวกกับเศษสามส่วนสิบนะคะซึ่งถามว่าเราบวกกันได้เลยไหมคะไม่ได้เราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากัน เราก็จะได้ดังนี้นะคะ โดยทำตัวส่วนให้เท่ากับสิบ เอ้ยขออภัยค่ะเท่ากับยี่สิบนะคะเด็กๆสี่ตรงนี้เราก็จะคูณด้วยเท่าไหร่คะ สี่คูณห้าเพราะฉะนั้นหนึ่งก็ต้องคูณห้าด้วยใช่ไหมคะ นี่คือที่มาของเศษห้าส่วนยี่สิบนะคะเด็กๆแล้วก็ ยี่สิบตรงนี้นะคะ หกตรงนี้ก็มาจากอะไรคะสิบคูณสองได้ยี่สิบ สามคูณสองได้หกใช่ไหมคะ และอันนี้ก็คือที่มาของ เศษหก ส่วนยี่สิบนั่นเองนะคะเด็กๆซึ่งผลลัพธ์นะคะถ้าตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็จะนำตัวเศษข้างบนก็คือห้าบวกกับหกได้เลยใช่ไหมลูกก็จะได้ผลลัพธ์เป็น เท่ากับสิบเอ็ดส่วนด้วยยี่สิบกิโลกรัมนะคะ สรุปคำตอบว่าอย่างไรคะเด็กๆเราก็จะสรุปคำตอบได้ว่านะคะแม่ซื้อพริกชี้ฟ้าเศษ สิบเอ็ดส่วนด้วยยี่สิบกิโลกรัมนั่นเองนะคะเด็กๆเราจะมาพิจารณาหรือการตรวจคำตอบแบบสมเหตุสมผลหรือไม่นะคะในข้อนี้นะคะ เศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบกิโลกรัมเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลหรือไม่มีวิธีพิจารณาอย่างไรนะคะเด็กๆเราก็จะพิจารณาโดยอาศัยความรู้ ในการเปรียบเทียบ อะไรคะเศษหนึ่งส่วนสองเป็นเกณฑ์นะคะเนื่องจากเศษหนึ่งส่วนสี่น้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง และเศษสามส่วนสิบน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง แสดงว่าเศษหนึ่งส่วนสี่บวกเศษสามส่วนสิบน้อยกว่า เศษน้อยกว่าหนึ่งนั่นเองนะคะ ดังนั้นเศษสิบเอ็ดส่วนด้วยยี่สิบกิโลกรัมเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลหลายคนอาจจะสงสัยทำไมมันน้อยกว่าหนึ่งคะคุณครู การที่ข้อนี้มันจะเท่ากับหนึ่งได้นะคะมันจะต้องบวกกันแล้วได้ยี่สิบ ส่วนด้วยยี่สิบนะคะเด็กๆข้อนี้นะคะ การที่มันจะเท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นเราบวกกันแล้วมันได้ไม่ถึงยี่สิบคือตัวเศษนะคะมันเป็นสิบเอ็ดมันไม่ใช่ยี่สิบเพราะฉะนั้นคำตอบนี้มันจึงน้อยกว่าหนึ่งใช่ไหมคะเด็กๆนั่นแหละค่ะนี่คือที่มาที่ไปนะคะ สำหรับการพิจารณาโจทย์ข้อนี้นะคะถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนสามารถกลับมาฟังซ้ำนะคะหรือศึกษาเพิ่มเติมได้ในหนังสือสสวทนะคะหน้าที่สี่สิบแปดนะคะลูก ค่ะเด็กๆจากโจทย์ข้างต้นนะคะเราก็จะสามารถ วิเคราะห์ได้ดังนี้นะคะการแก้โจทย์ปัญหา การบวก เศษส่วนนะคะเราก็จะเริ่ม จากทำความเข้าใจโจทย์ปัญหาก่อนนะคะลูกแล้วก็วางแผนแก้ปัญหาแล้วก็ ดำเนินการตามแผนและตรวจสอบคำตอบนั่นเองนะคะเด็กๆค่ะเด็กๆเรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันนะคะ จากโจทย์นะคะหนูดีใช้โลชั่นไปแล้วเศษ สองส่วนเจ็ดขวด ยังเหลืออีกเศษเก้าส่วนสิบสี่ขวด เดิมหนูดีมีโลชั่นเท่าไหร่นะคะเดิมนะคะ ถ้าสมมุติเขาอันนี้เขาถามว่ายังไม่ใช้เลยนะคะก็คือเดิมจะมีอยู่เท่าไหร่นะคะ ค่าจาก โจทย์นะคะเราก็จะได้วิธีคิดดังนี้นะคะนักเรียนอาจจะเห็นภาพสีฟ้าตรงนี้นะคะคุณครูทำขึ้นมาแทนขวดโลชั่นนะคะ ค่ะแล้วคุณครูก็จะแบ่งเป็นส่วนที่ใช้ไปแล้วและส่วนที่ยังเหลืออยู่นะคะใช้ไปแล้วอาจจะเป็นส่วนบนนะคะเพราะว่าตอนแรกมันอาจจะเต็มหรือไม่เต็มก็ช่างนะคะส่วนที่เราใช้ไปแล้วเราจะให้เป็นส่วนบนนะคะ ค่ะ ใช้ไปแล้วเท่าไหร่ลูกเศษสองส่วนเจ็ดขวดใช่ไหมคะ อันนี้คือปริมาณลูกศรก็ชี้ออกไปนะคะ แล้วก็ยังเหลืออีกนะคะเท่าไหร่คะ เศษเก้าส่วน สิบสี่ของขวดใช่ไหมคะลูก ดังนั้นนะคะในโจทย์เขาถามว่าอะไรคะเด็กๆเดิมหนูดีมีโลชั่นเท่าไหร่ก็คือ ตอนที่ยังไม่ใช้อะค่ะลูก ตอนที่ยังไม่ใช้ หนูดีเนี่ยมีโลชั่นอยู่เท่าไหร่นะคะ เดิมตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเด็กๆ ประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้เราก็จะได้เป็น เศษสองส่วนเจ็ดบวกกับเศษสี่ส่วนเก้าอ่ะ ขออภัยค่ะเศษเก้าส่วนสิบสี่ใช่ไหมคะ ตามข้างล่างเลยค่ะลูก ก็จะได้เป็นดังนี้นะคะ วิธีทำนะคะเด็กๆ เราก็จะเขียนบรรทัดแรกก่อนนะคะในสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะหนูดีใช้โลชั่นไปแล้วเศษสองส่วนเจ็ดขวดนะคะ และก็บรรทัดที่สองก็ยังจะเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เหมือนเดิมนะคะเด็กๆก็คือยังเหลือเศษเก้าส่วนสิบสี่ขวดนะคะ บรรทัดที่สามค่ะ ดังนั้นนะคะ ต้องเอาสิ่งที่โจทย์ ถามมาลงมาเขียนนะคะนั่นก็คือเดิมหนูดีมีโลชั่น เศษเท่าไหร่คะเศษสองส่วนเจ็ดบวกเศษเก้าส่วน สิบสี่เท่ากับ เศษสี่ส่วนสิบสี่บวกเศษ เก้าส่วน สิบสี่นะคะนั่นก็คือการ ทำอะไรคะทำตัวส่วนให้เท่ากันโดยทำให้เป็นสิบสี่นะคะ เราก็จะเห็นว่านะคะว่าสิบสี่เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะคะสี่ส่วนสิบสี่นี่เกิดขึ้นมาได้ยังไงเกิดขึ้นมาได้จากตรงนี้ค่ะเด็กๆ ด้านขวานะคะที่มี กรอบสีชมพูนะคะก็คือเกิดมาจาก นำ สองเข้าไปคูณเข้าทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ โดย เจ็ดขออภัยค่ะสองคูณสองเท่ากับสี่นะคะเด็กๆและเจ็ดคูณสองเท่ากับสิบสี่นั่นเองนะคะเราก็จะเอาตัว เศษสี่ส่วนสิบสี่เนี่ยลงมาเขียนนะคะ ถามก่อนค่ะตัวส่วนเท่ากันหรือยังคะเด็กๆตอนนี้ ส่วนสิบสี่เท่ากันหรือยังคะเท่ากันแล้วนะคะเด็กๆเพราะฉะนั้นเราก็จะนำตัวเศษบวกกันสี่บวกเก้าได้เท่ากับ สิบสามนะคะนั่นก็คือสิบสามส่วนสิบสี่ขวดนั่นเองนะคะถามก่อนว่าเต็มขวดไหม โลชั่นขวดนี้นะคะไม่เต็มนะคะลูกเพราะฉะนั้น ถามว่าข้อนี้ตอบเลยไหมนะคะ ตอบเลยนะคะตอบค่ะหนูเดิมหนูดีมีโลชั่นเศษหนึ่งส่วนขออภัยค่ะเศษสิบสามส่วนสี่ขวดนะคะเด็กๆเป็นไงบ้างคะ ยากไหมลูกไม่ค่อยยากนะถ้าหนูสังเกตดีๆนะคะลูกมันเป็นตัวเลขที่แบบค่อนข้างแบบหาตัวคูณที่จะทำให้ตัวส่วนเท่ากันได้ง่ายมากนะคะ ค่ะ เราไปดูตัวอย่างที่สองกันนะคะเด็กๆตัวอย่างที่สองค่ะคุณแม่ใช้น้ำเปล่าไปแล้วเศษหนึ่งส่วนหกขวด ยังเหลือเศษสามส่วนสี่ขวด เดิมคุณแม่มีน้ำปลา เท่าใดนะคะก็คือตอนแรกตอนแรกๆเลยที่ซื้อมายังไม่ใช้นะคะคุณแม่มีอยู่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ วิธีคิดค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เด็กๆเราก็จะวาดภาพ ที่แทน สัญลักษณ์เป็นขวดของน้ำปลานะคะ แล้วคุณครูก็จะแบ่งในส่วนที่ใช้ไปแล้ว ไว้ข้างบนนะคะ ไว้ข้างบนตรงนี้ ส่วนที่ยังไม่ใช้อยู่ข้างล่างนะคะ ส่วนที่ใช้ไปแล้วนะคะ เด็กๆ เศษหนึ่งส่วนสี่ขวด และส่วนที่ยังไม่ใช้ข้างล่างนั่นก็คือ เหลืออยู่เศษสามส่วนสี่ขวดนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้นะคะ ก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนหกบวกด้วยเศษสามส่วนสี่นะคะ เด็กๆ ค่ะ วิธีทำค่ะ บรรทัดแรกนะคะ เราก็จะเอาสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ เอาลงมาเขียนนั่นก็คือ คุณแม่ใช้น้ำปลาไปแล้วเศษหนึ่งส่วนหกขวดนะคะ เด็กๆ บรรทัดที่สองค่ะ ยังเหลืออีกเศษสามส่วนสี่ขวดนะคะ ดังนั้นบรรทัดที่สามก็คือเอาสิ่งที่โจทย์ถามลงมาเขียนนะคะ ดังนั้นนะคะ เดิมคุณแม่มีน้ำปลา เศษหนึ่งส่วนหกบวกเศษสามส่วนสี่เท่ากับ เท่าไหร่คะเด็กๆ เศษสองส่วน สิบสองบวกด้วยเศษเก้าส่วนสิบสองนะคะ ที่มาที่ไปของข้อนี้นะคะ คุณครูก็จะแสดงให้เห็นในกรอบสีชมพูนะคะ อาจจะเป็นสีชมพูซีดๆหน่อยนะคะ เด็กๆ ทางด้านขวามือสุดเลยนะคะ ว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะคะ นั่นก็คือ นำ ตัวเลขเข้าไปคูณนะคะ โดยฝั่งแรกนะคะ เราก็จะ คูณด้วยสองใช่ไหมคะ และอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เป็นเศษสามส่วนสี่เราก็จะคูณด้วยสามนะคะ เราจึงจะได้ผลลัพธ์ที่เป็นตัวเลขสีแดงใช่ไหมคะ ที่คุณครูทำสัญลักษณ์ไว้ให้นะคะ ค่ะ บรรทัดนะคะ บรรทัดนี้ ถามว่าตัวส่วนเท่ากันหรือยังคะ เด็กๆตอนนี้ ตัวส่วนเป็นสิบสองเท่ากันแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะจับตัวเศษมาบวกกันได้เลยนะคะ ก็จะได้เป็น สองบวกด้วยเก้าเป็นสิบเอ็ดนะคะ ตัวส่วนยังคงเดิมนะคะ เด็กๆนั่นก็คือเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสองขวดนะคะ เด็กๆ ตอบค่ะ เดิมคุณแม่มีน้ำปลาเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสองขวดนั่นเองค่ะ เด็กๆ เป็นไงบ้างลูก ยากไหม ไม่ค่อยยากนะคะ ถ้าใครฟังไม่ทัน คุณครูอยากให้หนูกลับมาฟังซ้ำ และก็ค่อยๆพิจารณาตัวเลขนะคะ ว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะคะ ค่ะ สำหรับ อี พี ที่ ยี่สิบสี่ ตรงนี้นะคะ คุณครูก็ขอฝากให้นักเรียนนะคะ ได้ไปฝึกทักษะโดยการทำแบบฝึกหัดนะคะ ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า นะคะลูก ในเล่มแบบฝึกหัดนะคะ แล้วอย่าลืมมาฝึกทักษะกันนะคะ เด็กๆอาจจะใช้ดินสอทำก็ได้เพื่อเป็นการลบที่ง่ายขึ้นนะคะ โดยที่จะแบบลบแล้วไม่เลอะนะคะ เด็กๆค่ะ ก่อนที่จะจากกันไปใน อี พี ที่ ยี่สิบสี่ ตรงนี้นะคะ เราก็จะมาสรุปความรู้ในเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาการบวกเศษส่วนหนึ่งขั้นตอนนะคะ โดยเราก็จะเริ่มจากการทำความเข้าใจโจทย์ปัญหาก่อนนะคะ เด็กๆ แล้วก็วางแผนแก้ไขปัญหา ดำเนิน ดำเนินการตามแผนนะคะ แล้วก็ตรวจสอบคำตอบนะคะ ว่าถูกต้องหรือเปล่านะคะ สำหรับ อี พี ที่ ยี่สิบสี่ ตรงนี้นะคะ คุณครูน้ำอ้อยก็ขอฝากให้เด็กๆนะคะ ได้ เข้ามาเรียนรู้นะคะ แล้วก็ นำความรู้ตรงนี้ไปทำแบบฝึกหัดที่คุณครูได้ฝากให้เด็กๆได้ฝึกทักษะกันนะคะสำหรับ อี พี ที่ ยี่สิบสี่ ตรงนี้นะคะ เด็กๆ คุณครูน้ำอ้อยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ที่ ยี่สิบห้า หรือ อี พี ต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ